ยกขยงเพื่อนมาหลายคนมากให้ได้คิ้ว 7 ทรงที่แตกต่างกันหลังแตกเลย
ใครถาม
ตอนนี้คิดว่าจะใช้ชีวิตง่ายขึ้นไหม
แต่เราอยากเป็นคนคิ้วๆที่มีคิ้วที่คิ้วๆบ้างเขาบอกด้วยว่าต้องใช้อะไร
คลานตามกันมาโคตะ
มั่นใจมั่นใจมั่นใจ
ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนกับพบกับบิงนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ บอกเลยว่า special มาก ๆ เพราะว่าวันนี้เราจะมาทำสวยกันแต่ว่าเราไม่ได้มาคนเดียว เพราะว่าเราจะยกขยงเพื่อนมาหลายคนมากแล้วก็หมามาด้วยทั้งหมด 7 คนนะเอาให้รู้แล้วรู้รอดไปเลย วันนี้เราจะขนทุกคนมาทำ Eyebrow Treatment Special กันนะคะ หรือว่าบริการแว็กคิ้วที่อนาตาเซียกันนั่นเอง วันนี้บิงก็เลยเลือกคนรอบตัวมาทั้งหมด 7 คน ให้ได้คิ้ว 7 ทรงที่แตกต่างกัน คลิปนี้นะคะ ถ้าใครคิ้วแบบไหนมีให้ดูทุกแบบแน่นอนนะคะ ก็เดี๋ยววันนี้เราจะพาทุกคนเข้าไปแว็กคิ้วที่นี่กันนะคะ ซึ่งตอนนี้เราอยู่กันที่สาขาเซ็นทรัลเวิลด์นะคะ เป็นสาขาที่เราทำประจำอยู่แล้วนะคะ ตอนนี้ชาวเชียงใหม่เขาเพิ่งไปเปิดที่เชียงใหม่
จริงปะเนี่ย
ใช่อนาตาเซียตอนนี้นะคะเขาเปิดสาขาใหม่ที่เชียงใหม่แล้วนะคะ ก็คือที่นี่นะคะ เผื่อว่าใครเป็นสาวๆเชียงใหม่อยากแว็กคิ้วก็ไปแว็กที่อนาตาเซียกันได้เลย ซึ่งวันนี้ 7 คนที่จะมาทำคิ้วกับเรานะคะ ก็จะมี
บิงมาม่าสลัน ดรีม เลแกน ตูน แล้วก็เฟิร์นนะคะ
7 คน 7 สไตล์ คุณผู้ชายก็มีเหมือนกันก็เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันเลยค่ะ บิงนะคะ ปัญหาคิ้วก็คือเป็นคนสักคิ้วมาอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นง่ายมากๆ แต่ว่าเราจะไม่ชอบให้คิ้วรกเลย เป็นคนที่แบบ OCD เหรอกับเรื่องคิ้ว เพราะฉะนั้นจะเป็นคนที่ติดการแว็กคิ้วมากๆ ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับปัญหาของเราสำหรับที่นี่นะคะอนาตาเซียมิเลนะคะ เราจะบอกว่าเขาเป็นที่ที่แว็กคิ้วได้แบบเลิศมากๆ เพราะว่าที่นี่นะคะ เขาจะช่วยออกแบบแล้วก็จัดแต่งทรงคิ้วของเราเนี่ยตามหลัก ซึ่งเขานะคะจะวิเคราะห์จากโครงสร้างกระดูกแล้วก็กล้ามเนื้อของแต่ละคนว่าแต่ละคนเนี่ยเหมาะกับแบบไหนคิ้วแบบนี้เข้าหรือเปล่าหรืออย่างบางคนอย่างเงี้ยไม่สักคิ้วปล่อยให้คิ้วเยอะๆเนี่ยบางทีการแว็กคิ้วก็คือเป็นคำตอบมากๆเพราะคิ้วคือ
มงกุฎของใบหน้า
ใช่พอคิ้วคือมงกุฎของใบหน้าเราก็จะรู้แล้วว่าคิ้วแบบเนี้ยเหมาะกับหน้าแบบเรา ซึ่งที่เนี่ยนะสำหรับใครที่แบบมีปัญหาคิ้วเหลือเกินเขียนคิ้วลำบากก็มาที่นี่ได้เลยนะคะ เพราะว่าเขาจะมีแนะนำนะคะว่าคิ้วแบบไหนเหมาะกับหน้าของเราทุกคนจะได้คิ้วที่ชอบในสไตล์ของตัวเองกลับบ้านแน่นอนสำหรับใครที่สนใจรายละเอียดเพิ่มเติมของทางร้านนะคะเดี๋ยวเราจะแปะ description ไว้ให้ด้านล่างนี้นะคะ ส่วนตอนนี้เขามีโปรโมชั่นซึ่งเมื่อกี้ตกใจมากๆเพราะโปรโมชั่นคุ้มมากๆโปรโมชั่นที่นี่ตอนนี้นะคะ ก็คือเข้ารับบริการ Eyebrow Treatment Special แบบที่วันนี้บิงพาเพื่อนๆมาทำนะคะ เขาจะฟรีให้เราเลือกนะคะเป็น treatment เพิ่มเติมเป็น optional ขึ้นมานะ 4 อันเลือกได้เลย 1 ใน 4 อันนี้ ในราคาทั้งหมดอ่ะจ่ายแค่ 1,000 บาท จากปกติ 1,600 บาท ซึ่งในบริการเสริมเนี่ยจะมีเป็นตัว forehead waxing ก็คือตามบริเวณไรผมหน้าผาก upper lip waxing นะคะ เป็นตัว pore refining treatment ก็จะเป็นสำหรับจมูกขจัดสิ่งสกปรกสิวเซียนอะไรต่างๆ แล้วก็มี lip moisturizing treatment นะคะ ซึ่งปกติอันเนี้ยเราจะต้องจ่ายเพิ่ม 400 บาท แต่ตอนนี้เขามีโปรโมชั่นก็คือทุกคนจะจ่ายในราคาแค่ 1,000 บาท แต่สามารถทำคิ้วได้แล้วก็เลือกบริการเสริมได้อีกหนึ่งอย่างคุ้มปะ คุ้มมาก อันนี้คือคุ้มสุดเมื่อกี้ถามเขาเลยว่าอ้าวเหรอ มันไม่ได้จ่ายเพิ่มเหรอ พี่เขาบอกว่า1,100รวมหมดแล้วสำหรับใครสนใจนะคะ โปรโมชั่นนี้ตั้งแต่วันนี้ถึง 31 ตุลาคมปีนี้เท่านั้นนะคะ เพราะฉะนั้นหลังคลิปนี้จบเนี่ยรีบๆมากันด่วนนะคะ ก็เดี๋ยวถึงคิวของบิงไปแว็กซ์คิวกันแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวคิวแรกก็คือจะเป็นบิง แล้วก็ต่อไปเป็นหมามาแล้วก็เดี๋ยวรอดูเพื่อนๆ เพราะว่าแต่ละคน peak ปะ เดี๋ยวทุกคนรอดูนะคะ โอเคของบิงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ส่วนตัวคิดว่าคือของเราเป็นคิ้วที่ไม่ได้มีปัญหาอยู่แล้ว เป็นคนที่สักคิ้วมาอยู่แล้ว แล้วก็เขียนคิ้วเป็นใช่ไหมแต่ทีเนี้ยที่เราอยากได้คือเราอยากเปลี่ยนทรงคิ้ว เพราะว่าคิ้วเราตรงมาก นี่คือ request เขาว่าขอให้มันเป็นโค้งขึ้นดูโก่งขึ้น ซึ่งพี่เขาก็ทำให้ได้ตาม request แล้วจะบอกว่าที่เนี้ยส่วนตัวคิดว่าเขาค่อนข้างพิถีพิถันเวลาทำอ่ะคือมันไม่ได้แบบแค่แว็กให้เสร็จอ่ะคือพี่เขาจะ
ดูด้วยว่ามันเป๊ะไหมมันสวยหรือยังแล้ว
พี่เขาก็จะแนะนำว่าคิ้วแบบเราอ่ะควรเขียนเพิ่มเติมตรงไหนอย่างของเราอย่างเงี้ยคิ้วแบบสองข้างไม่เท่ากันใช่ไหมรอยสักมันแบบจางไม่เท่ากันพี่เขาก็จะแนะนำว่าตรงนี้ควรเขียนเพิ่มตรงไหนควรเพิ่มอะไร แล้วก็ใช้ที่เขียนคิ้วสีประมาณไหนถึงจะสวยนะคะ ซึ่งออกมาก็ได้คิ้วแบบนี้เลย ถือว่าเปลี่ยนจากตอน before เพราะว่าปกติเราจะเขียนคิ้วตรงๆใช่ไหมแต่อันเนี้ยมันจะดูมี curve ขึ้นมาก็เป็นอันที่อยากได้พอดี ก็ที่เนี้ยเขาสามารถดีไซน์คิ้วได้ตามความต้องการของแต่ละคนนะคะ อันเนี้ยแค่เราคนแรกเดี๋ยวไปเจออีก 6 คนปัญหาโลกแตกแต่อีหลังๆอะโลกแตกหนักอันหลังอะแตกเลย
มาม่าบิงจ้ะ ปัญหามาม่าก็คือคิ้วอ่ะมันค่อนข้างจะรกและเยอะ แล้วมาม่าเป็นคนที่กันคิ้วไม่ค่อยเป็นมาม่าเนี่ยเคยสักคิ้วมาแต่ก็นานแล้วอ่ะเพราะว่าเป็นคนที่แต่งหน้าไม่ค่อยเป็น แล้วก็ไม่ค่อยชอบแต่งหน้า ก็เลยคิดว่ามาทำเนี่ยเวลามาม่าแต่งเนี่ยจะได้แต่งง่ายหน่อยมาม่าเคยมาทำแบบปีที่แล้วก็โอเคทำไปก็มีแต่คนชอบ
หลังจากทำเสร็จเป็นยังไงบ้าง
ก็มาแบบป่าดูตอนนี้สิสวยเลยชอบทางนี้เราก็จะแต่งหน้าอะไรเขียนแล้วก็จะแบบง่ายเพราะหม่าม้าเป็นคนแต่งหน้าไม่ค่อยเป็นแล้วพอทำเสร็จเนี่ยน้องก็จะสอนวิธีการเขียนคิ้วให้พอเรามีปัญหาอะไรก็ถามเขาได้เลยใครที่มีแม่ที่แต่งหน้าไม่เป็นก็เนี่ยพามาทำได้เลย
ดีมนะคะ ปัญหาของดีมนะคะก็คือเป็นคนที่คิ้วรกคิ้วขึ้นเร็วมากเวลากันเสร็จก็คือจะแบบขึ้นเป็นป่าเลยแต่คือปกติไว้หน้าม้าจะช่วยแบบบดบังคิ้วไปได้ส่วนหนึ่ง
วันนี้เลยจะตัดหน้าม้าทิ้งไปเลย
วันนี้เดี๋ยวก็เลยจะติดกิฟนะคะแหวกหน้าม้าไปเลยเพราะว่าเราอะก็เป็นคนที่สวยทั้งมีหน้าม้าแล้วก็ไม่มีหน้าม้าค่ะ
ใครถาม
เคยคิดจะลองสักปะ
ไม่เคยเลยเพราะว่าคิ้วมันเยอะมากๆอยู่แล้ว ไม่รู้ว่าจะต้องทำยังไงกับคิ้วเพราะว่าคิ้วมันขึ้นเยอะตลอดเราก็จะให้ช่างแถวบ้านกันให้ตลอดใครที่มีปัญหาคิ้วเข้มคิ้วเยอะแบบกันยากแบบนี้นะคะ ก็เดี๋ยวมาดูของดีมเลยว่าจะออกมาเป็นยังไง เสร็จแล้วนี่รู้สึกเหมือนเกิดใหม่เหมือนกันนะ รู้สึกว่ามันดูละมุนขึ้น เพราะว่าคิ้วตอนแรกเราอ่ะมันเข้มหนาแล้วมันก็ดูแบบเหมือนดำๆสีเดียวกับสีผม แต่ว่าเมื่อกี้พี่เขาก็แนะนำว่าคิ้วว่าควรจะอ่อนกว่าสีผมแบบเฉดนึง แล้วเราเป็นคนที่ไม่เคยแบบปัดขนคิ้วเลย ก็คิดว่ามันเข้ากันอะไรอย่างเงี้ย แต่พอพี่เขาปัดคิ้วอ่อนลงกว่าสีผิวอ่ะก็รู้สึกว่าหน้ามันละมุนขึ้นเนี่ยเดี๋ยวเก็บหน้ามาแหละเราต้องแบบเอาคิ้วให้เฉิดฉาย
ไม่ไว้แล้วหน้ามา
ไม่ไหวละเดี๋ยวจะไว้
เดี๋ยวแวะร้านตัดผมออกเลย
ถ้าทุกคนย้อนไปดูตอน before คิ้วมันจะสเปะสปะมาก คือคิ้วตอนก่อนหน้านี้คือมันรกมาก ทั้งปลายทั้งหัวมันอีลุงตุงนางไปหมด
ตอนนี้คิดว่าจะใช้ชีวิตง่ายขึ้นไหม
คิดว่าง่ายขึ้น พอตื่นเช้ามาก็คงไม่ทำอะไรกับคิ้วแล้วก็คงแบบเป็นอย่างนี้เลย หรือไม่ก็อาจจะไปซื้อที่ปัดขนคิ้วของอนาสตาเซียมา แล้วคือแค่เอาดินสอแบบปัดปัดขนคิ้วนิดนึงก็เลิศเลย
สวัสดีค่ะ ชื่อสรันพรผู้กิติพันธ์นะคะ คือสรันเนี่ยเป็นคนที่คิ้วบาง แล้วก็คือไม่เป็นทรง แต่คือมันไม่ใช่แค่ปัญหาแค่คิ้ว เพราะว่าเป็นคนที่กรอบตาตรงเนี้ยมันไม่ค่อยมีพื้นที่ให้ขัดเบ้าด้วยอะไรเงี้ย ปกติเขียนแบบวาดทรงขึ้นมาเอง
มีคิ้วแบบที่อยากได้ไหมครับ
คือจริงๆอะชอบคิ้วตรง แต่ก็คิดว่าถ้ามันตรงมันก็จะมีพื้นที่ตรงนี้น้อย ก็อาจจะต้องแบบเชิดนิดนึง อีกอย่างหนึ่งเนี่ยปัญหาเลยหลักๆมันคือแต่งหน้ายาก พอแบบเหมือนคิ้วไม่เป็นทรงแล้วมันแต่งหน้ายาก พอมันไม่เป็นทรงอะนานไปมันก็ไม่สวยอยู่ดีอะเฮ้ยแล้วอีกอย่างหนึ่งเว้ยแบบบางทีเราเขียนคิ้วอะพอมันไม่เป็นทรงอะบางทีแบบย้ำไปเรื่อยๆอะพอคิดว่าอยากให้มันเป็นลายเส้นอยากให้มันเป็นทรงอะมันชินจังตลกอะแต่เคยนะ แต่ตอนที่แว็กก็คือชีวิตง่ายขึ้นเยอะ
เป็นไงหลังทำเสร็จ
ก็รู้สึกว่าเฮ้ยนี่มันเราจริงเหรอ เหมือนกับเราอยู่กับคิ้วนี้มานานแล้วนะ มันไม่ได้ทำให้หน้าเราคิ้วเลย แต่เราอยากเป็นคนคิ้วๆที่มีคิ้วที่คิ้วๆบ้าง
ทีนี้พอเราทำคิ้วปุ๊บเรารู้สึกว่าเฮ้ยคิ้วมันดูคิ้วขึ้นเยอะมันทำให้หน้าเราคิ้ว
เราทำคิ้วที่ ANASTASIA MIARAY คือพอทำเสร็จอะพี่เขาก็จะสอน เขาบอกด้วยว่าต้องใช้อะไร แต่จัดวันนี้เหมือนกัน ชอบที่เขาสอนด้วย แล้วก็ชอบการทำที่พิถีพิถัน คือถ้าใครอยากจะคิ้วๆแต่ไม่รู้ว่าอยากจะทำยังไงให้มันคิ้วก็แนะนำให้มาทำคิ้วที่ ANASTASIA MIARAY เลยนะคะ
안녕하세요.
ปัญหาคิ้วของผมคือมันจะรกรกรกรักลุงลังตรงเนี้ยแล้วก็คิ้วมันไม่เป็นทรง เพราะว่าเป็นคนที่ไม่กันคิ้วเลยรู้สึกว่าอยากให้คิ้วเป็นทรงมากกว่านี้ แล้วก็มีเล็บมาว่าตอนนี้อยากได้เล็บแบบญี่ปุ่นญี่ปุ่น เพราะว่าความญี่ปุ่นคือคิ้วมันจะแบบเล็กบางไม่ต้องหนาอะไรเงี้ยซึ่งเล็บวันนี้เป็นพี่ชายผมแล้วกันคลานตามกันมาโคตะ <laughs> นั่นแหละแล้วก็มาดูกันว่าเขาจะทำให้เราได้ไหม ปุ๊กไทยไม่ค่อยชัดเรามัน รู้สึกว่าชอบเพราะว่าพี่เขาแบบแต่งให้แบบเขาบอกว่าคิ้วจริงๆเป็นคนที่คิ้วเล็กแล้วบางอยู่แล้วอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะแล้วเขาก็ทำแต่งทรงให้แบบดูเหมือนโคตะจริงๆพี่เขาสอนเขียนคิ้วเขาบอกว่าของกูเขียนง่ายมากแค่แบบว่าไม่ต้องวาดกรอบเหมือนผู้หญิงใช่ป่ะเป็นแค่แบบว่าเติมจุดที่มันหายไปอะดีมากอนาตาเซีย มิอาเลทำให้เราเป็นโคตะ จริงรู้สึกว่าอยากให้ผู้ชายมาทำนะมันทำให้หน้าเราแบบมีอะไรมากขึ้นอะเอาง่ายๆแบบพวกหนุ่มเซอร์อะไรเงี้ยถ้าเอาแบ็คคิ้วอะมันทำให้แบบหน้าเราดูสะอาดขึ้นด้วยเป็นคนแบบดูสะอาดขึ้นจริงๆ
สวัสดีค่ะ ชื่อเฟิร์นค่ะ ปัญหาคิ้วของเฟิร์นคือจริงๆเป็นคนคิ้วเยอะมากขนคิ้วเยอะแล้วเราเนี่ยก็ไม่เคยสักคิ้วแบบเวลาคิ้วมันขึ้นทีอะมันก็จะแบบรกมาถึงตรงเนี้ยแล้วเป็นคนคิ้วโก่งคือเวลาเขียนคิ้วถ้าคิ้วรกๆอะเขียนยากมากก็คืออยากได้คิ้วทรงเดิมแต่ว่าให้มันแบบเป็นระเบียบมากขึ้นก็เลยจะมาเอาออกแล้วก็ให้มันเป็นทรงมากกว่านี้เวลาเขียนจะได้เขียนง่าย อันนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ ก็รู้สึกว่าชอบมาก มันทำให้แบบคิ้วเราดูละมุนอะคือก่อนหน้านี้มันจะแบบ คือมันไม่ได้รกมาก แต่ว่าเราเขียนออกมาแล้วมันดูแข็ง ดูแบบดูทื่อ ดูหน้าดุ แต่พอแบบทำเสร็จแล้วเงี้ย พี่เขาก็ทำให้มันบางลง แล้วก็รู้สึกว่าเขาเขียนคิ้วให้มันละมุนมากๆ คือบีบเราก็แค่บอกว่าเอาตามทรงเลย แต่ว่าอยากให้มันแบบบางลงนิดนึง เขาก็เลยจัดให้มาแบบนี้นะคะ ก็อยากจะแนะนำว่าสำหรับใครเนี่ยที่แบบชอบคิ้วสายฝอหรือชอบแต่งหน้าสายฝอเนี่ยก็ควรมาแว็กคิ้ว เพราะว่าเวลาที่แบบถ้าคิ้วมันรกอะแล้วเขียนคิ้วโก่งๆอะมันเขียนยากแล้วมันจะไม่เป๊ะขึ้น มันต้องเน้นความเป๊ะ ก็แนะนำว่าใครที่ชอบสายฝอก็มาแว็กคิ้วกันนะคะ แล้วก็เวลาปัดคิ้วเนี่ยจะทำให้คิ้วไม่รกด้วย
ชื่อตูนค่ะ ปัญหาคิ้วคือว่าไม่ได้กันมานานมากประมาณ 3 เดือนค่ะ เพราะว่าไปทำจมูกมาใหม่แล้วเขาไม่ให้กันเหมือนว่าเขาไม่ให้กระเทือนตรงนี้เพราะเดี๋ยวกลัวจมูกเบี้ยวก็เลยไม่ได้กันก็คือรกมาก จริงๆตูเป็นคนสักคิ้วอยู่แล้วก็คือตามกรอบเลยตามแนวกรอบได้เลย แล้วก็อยากเอาตรงหน้าผากออกด้วยเพราะว่าเป็นคนขนเยอะนะคะ แล้วก็ลูกผมไรผมเยอะทำให้หน้ามันรกก็เดี๋ยววันนี้บิงแนะนำว่าให้เอาออกทั้งคิ้วแล้วก็ไรผมตรงนี้เลย
ทำเป็นยังไงคะ
หลังทำรู้สึกหน้าสะอาดมาก คือควรทำตั้งนานแล้ว ตอนแรกรกมากค่ะ ค่ะสำหรับใครที่เป็นคนขนเยอะแบบตูนนะคะ คือตูนแนะนำมาก ตอนนี้เขามีโปรโมชั่นอยู่ 1,000 บาททั้งคิ้วและหน้าผาก คือใครชอบที่แบบแต่งหน้าเร็วๆแบบตูนอะคือควรทำตั้งนานแล้ว แต่งหน้าง่ายขึ้นมากเลยนะคะ
แฮชแท็กว่าอะไรนะ
แฮชแท็กคนแต่งหน้าเร็วๆควรทำ มั่นใจ มั่นใจ มั่นใจ
โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ บิงก็พาเพื่อนๆนะคะ ทั้งหมด 7 คนแม่นี่เรียกว่าเพื่อนได้ปะรวมไปเลยแล้วกัน ก็ทั้งหมด 7 คนนะคะ พาทุกคนมาแว็กซ์คิ้วที่ ANASTASIA MIARAY นะคะ เป็นอะไรที่คิ้วแตกต่างกันทั้งหมดเลย 7 คน 7 ทรงคิ้วเป็นมงกุฎของใบหน้าอันนี้เรื่องจริง เพราะว่าแต่ละคนทำมาทุกคนจะเห็นความเปลี่ยนแปลงเลยว่า before กับ after มันแตกต่างกันชัดเจนมาก ทุกคนสามารถมีคิ้วที่เหมาะกับหน้าตัวเองได้นะคะ ส่วนใครที่อยากใช้บริการแนะนำว่าให้มาใช้บริการที่นี่นะคะเขาดูแลดีแนะนำดีแล้วก็สามารถเลือกทรงคิ้วให้เหมาะกับตัวเราเองได้ อย่างเรา 7 คนอย่างเงี้ยมันออกมาแล้วมันสวยทุกคนเลยนะ มันเป็นมงกุฎจริงๆอ่ะคือคิ้วสวยแล้วทุกอย่างมันแบบมันดีงามไปเลย แล้วมันทำให้ใช้ชีวิตง่ายขึ้นด้วย ก็สำหรับใครที่อยากใช้บริการนะคะ จริงๆ ANASTASIA MIARAY เนี่ยเขาจะมีด้วยกันทั้งหมดหลายสาขามากๆ เดี๋ยวขึ้นให้ด้านล่างตรงนี้นะคะ แล้วก็มีสาขาเปิดใหม่ที่สาขาเชียงใหม่นะคะ ตอนนี้มีโปรโมชั่นที่เราบอกไปคือ 1,000 บาทด้วย แล้วก็จะมีแถมตัวบริการเสริมสามารถเลือกได้ 1 อย่าง ก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมว่าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์